15 ฉัตตวรรค หมวดว่าด้วยพระฉัตตะเป็นต้น 1. อธิฉัตติยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอธิฉัตติยเถระ พระอธิฉัตติยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสี ผู้สูงสุดแห่งนรชน เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าให้ช่างทำฉัตรเป็นชั้นๆบูชาไว้ที่พระสถูป ข้าพเจ้าได้มานมัสการพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกตามกาลอันสมควรได้ทำหลังคาดอกไม้บูชาไว้เหนือฉัตร ในกัปที่117นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ครอบครองเทวสมบัติ ไม่ไปเกิดเป็นมนุษย์เลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระสถูป คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอธิฉัตติยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อธิฉัตติยะเถราปทานที่หนึ่งจบ 2. ถัมภาโรปกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระถัมภาโรปกะเถระ พระถัมภาโรปกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกพระนามว่า ธรรมทัสสีทรงองอาจกว่านรชน เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าได้ยกเสาธงขึ้นไว้ที่เจดีย์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ข้าพเจ้าให้นายช่างสร้างบันได แล้วขึ้นสู่พระสถูปที่ประเสริฐ ได้ถือดอกมะลิไปบูชาที่พระสถูป ช่างน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ช่างน่าอัศจรรย์พระธรรมทั้งหลาย ช่างน่าอัศจรรย์การที่ข้าพเจ้าได้มาประจวบพระศาสดา ข้าพเจ้าจึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระสถูป ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ16ชาติ มีพระนามว่าถูปสิกขะ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระถัมภาโรปกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ถัมภาโรปกะเถราปทานที่สองจบ 3. เวทิการกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเวทิการกะเถระ พระเวทิการกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกพระนามว่าปิยทัสสี ทรงเป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้กระทำแท่นสำหรับบูชาพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าให้ประดับล้อมไว้ด้วยแก้วมณีแล้วได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้สูงสุด ทำการฉลองแท่นสำหรับบูชาแล้วก็ได้สิ้นชีวิตลงณที่นั้นเอง ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดใดๆเคยจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ในกำเนิดนั้นๆเทวดาทั้งหลายย่อมทรงแก้วมณีไว้ในอากาศ นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม ในกัปที่116นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ32ชาติ มีพระนามว่ามณีปภามีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเวทิการกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ เวทิการกะเถราปทานที่3จบ 4. สปริวาริยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสปริวาริยเถระ พระสปริวาริยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระชินสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองค์อาจกว่านรชน รุ่งเรืองดังกองไฟ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็เมื่อพระมหาวีระเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้มีพระสถูปที่กว้างใหญ่ ชนทั้งหลายบำรุงรักษาสิ่งของที่จะพึงถวายพระสถูป ในห้องพระธาตุซึ่งประเสริฐที่สุด ครั้งนั้นข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้ทำแท่นบูชาด้วยไม้จันทน์ ถวายธูปและของหอมที่สมควรแก่พระสถูป ข้าพเจ้าเมื่อเกิดในภพใดๆคือจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ในภพนั้นๆไม่เห็นความต่ำต้อยของตนเลย นี้เป็นผลแห่งบุพกรรม ในกัปที่115นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ8ชาติมีพระนามว่าสมัตตะ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสัปริวาริยเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สัปริวาริยเถราปทานที่สี่จบ 5. อุมาปุพิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุมาปุพิยเถระ พระอุมาปุพิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้อันชาวโลกบูชาผู้สมควรรับเครื่องบูชา เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้มีการฉลองพระมหาสถูป เมื่องานฉลองพระสถูปของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่กำลังดำเนินไปอยู่ ข้าพเจ้าได้ถือดอกฝ้ายไปบูชาที่พระสถูป ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดอกไม้ ในกัปที่9นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ85ชาติมีพระนามว่าโสมเทพมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุมาปุพิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อุมาปุพิยะเถราปทานที่5จบ 6. อนุโลมทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอนุโลมทายกะเถระ พระอนุโลมทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ทำแท่นบูชาที่ต้นโพของพระมุนีพระนามว่าอโนมทัสสี ข้าพเจ้าใส่ก้อนปูนขาวแล้วปาดให้เกลี้ยงด้วยเกลียงของตนเอง พระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสีผู้สูงสุดแห่งนรชน ทอดพระเนตรเห็นกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีนั้นประทับยืนอยู่ในท่ามกลางหมู่ภิกษุ ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยผลกรรมคือการฉาบด้วยปูนขาวนี้และด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น ผู้นี้จักได้เสวยสมบัติแล้วทำที่สุดทุกข์ได้ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสีหน้าผ่องใส เป็นผู้มีจิตมีอารมณ์เดียว มีใจตั้งมั่นด้วยดี ทรงร่างกายอันมีในภพสุดท้ายอยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกัปที่100นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสัมปัสสนะ บริบูรณ์ไม่บกพร่องมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอนุโลมทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อนุโลมทายกะเถราปทานที่6จบ 7. มัคคทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมัคคทายกะเถระ พระมัคคทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ เสด็จข้ามแม่น้ำแล้วดำเนินไปสู่ป่า ข้าพเจ้าได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ มีพระลักษณะอันประเสริฐพระองค์นั้น ข้าพเจ้าจึงถือจอบและปุ้งกีมา ปรับหนทางนั้นให้ราบเรียบถวายอภิวาทพระศาสดาแล้วทำจิตของตนให้เลื่อมใส ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้นจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการทำทางถวาย ในกัปที่57นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งมีพระนามว่าสุปปพุทธะผู้เป็นใหญ่ในหมู่ชนเป็นผู้นำคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระมัคคทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ มัคคทายกะเถราปทานที่7จบ 8. พลกะทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระพลกะทายกะเถระ พระพลกะทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นนายช่างทำยานพาหนะ เป็นผู้ศึกษาดีในการงานของช่างไม้ ได้ใช้ไม้จันทน์ทำเป็นแผ่นกระดาน แล้วถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลก วิมานทองคำที่บุญกรรมเนรมิตดีแล้วนี้ส่องแสงสว่างไสว ยานคือช้างยานคือม้าซึ่งเป็นยานทิพย์ได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ปราสาทวอและแก้วประมาณมิได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าตามปรารถนา นี้เป็นผลแห่งการถวายแผ่นกระดาน ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายแผ่นกระดานไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายแผ่นกระดาน ในกัปที่57นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติพระนามว่าภวะนิมิตะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระพลกะทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ พลกะทายกะเถราปทานที่8จบ 9. วตังสกิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระวตังสกิยะเถระ พระวตังสกิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระสยามภูผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้พระนามว่าสุเมธะ เมื่อจะทรงพอกพูนวิเวกจึงเสด็จเข้าป่าใหญ่ ข้าพเจ้าเห็นดอกช้างน้าวบานสะพรั่งจึงนำมาร้อยเป็นพวงมาลัย บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกเฉพาะพระพักตร์ของพุทธเจ้า ในกัปที่30,000นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่119นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ16ชาติพระนามว่านิมิตะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระวตังสกิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้วตังสกิยะเถราปทานที่9จบ 10. ปัลลังกะทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปัลลังกะทายกะเถระ พระปัลลังกะทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ถวายบัลลังก์พร้อมทั้งเพดานและผ้าคลุมอาสน์แด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสุเมธะผู้เจริญที่สุดในโลกผู้คงที่ ครั้งนั้นบัลลังก์นั้นสมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ ดังจะรู้ความคิดของข้าพเจ้า จึงได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ ในกัปที่30,000นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายบัลลังก์ไว้ในครั้งนั้นจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายบัลลังก์ ในกัปที่20,000นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ3ชาติพระนามว่าสุวรรณาภะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปัลลังกะทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปัลลังกะทายกะเถราปทานที่10จบ ฉัตตวรรคที่15จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. อธิฉัตติยเถราปทาน 2. ถัมภาโรปกะเถราปทาน 3. เวทิการกะเถราปทาน 4. สปริวาริยเถราปทาน 5. อุมาปุพิยเถราปทาน 6. อนุโลมทายกะเถราปทาน 7. มัคคทายกะเถราปทาน 8. พลกะทายกะเถราปทาน 9. วตังสกิยเถราปทาน 10. ปัลลังกะทายกะเถราปทาน บัณฑิตประกาศคาถาไว้52คาถา